เทปครับ
สวัสดีค่ะ อยากมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าในองค์กรปัจจุบันเนี่ยหลายๆ องค์กรค่ะที่มาคุยกับ Courage to Coach เนาะเขาก็อยากให้เราเนี่ย พัฒนาผู้บริหารค่ะให้ เรียกว่าเก่งมากขึ้นดีมากขึ้น from good to great เนาะเพราะว่าผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียนมาเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งคิดแล้วเก่งงานแล้วนะคะ บางคนก็เก่งคนแล้วด้วย สิ่งที่เราได้รับโจทย์มาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเก่งตนค่ะ ก็บางองค์กรก็ติดต่อมาแล้วบอกว่าผู้บริหารเนี่ยเรียนมาเยอะนะคะ แล้วก็อยากจะเอาสิ่งที่เรียนมาค่ะ แล้วก็แพ็กเป็นเครื่องมือ แล้วก็เอาไปใช้ให้เป็นธรรมชาติ เป็นเนื้อเป็นตัว ให้อยู่บนวิถีของชีวิตนะคะ บางองค์กรก็บอกว่าผู้บริหารเนี่ย บางครั้งเนี่ยอยากจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรียนไป แต่ว่าความเป็น automatic ของตัวเองค่ะ ก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็ละเลยนะคะไปมุ่งกับผลลัพธ์ในงานมากกว่ามุ่งในเรื่องคน บางบริษัทให้โจทย์มาค่ะว่าผู้บริหารบางคนเนี่ยก็เก่งมากเลย แต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีนะคะ ก็เกรงใจค่ะ คือเป็นหัวหน้าที่หวังดีเนาะใจดีกับลูกน้องค่ะ ก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าเราให้feedback หรือพูดอะไรไปเนี่ยจะทำให้ลูกน้องเสียใจ เขาก็เลยเลือกนะคะที่จะไม่พูดเรื่องของการให้feedback ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นบางคนค่ะ ทุ่มเทในงานมากเลยมี loyalty สูงนะคะ ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงาน กลับบ้านไปก็เอางานไปทำองค์กรก็เป็นห่วงว่าwork life นะคะมันไม่ integrate กัน เรื่องของการทำงานเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็ การที่เราใช้ชีวิตเนี่ยดูแลครอบครัวดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือพักผ่อนบันเทิงบ้างเนี่ยมันบิดเบี้ยวค่ะมันน้อยเกินไป นี่คือความเป็นห่วงที่ได้รับโจทย์จากผู้บริหารจาก HR แล้วก็จากหลาย ๆ องค์กรในขณะนี้ค่ะ